สวัสดีครับ น้องเอมาแล้ว สวัสดีทุกคนนะครับ น้องเอมาแล้วครับ น้องเอมาแล้วครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงค่ะ นี่ ซุปหน่อไม้ส้ม ซุปหน่อไม้ส้ม มาเด้อ มาเด้อ วันนี้กินอาหารฝรั่งค่ะ กินซุปหน่อไม้ส้ม <laughs> ซุปหน่อไม้ดองครับผม ตาแซ่บบ่ ตาแซ่บบ่ อ้าว ตามเข้ามา ตามเข้ามา ตามแม่ผอ.กันเข้ามา ตามแม่ผอ.เข้ามา มื้อนี้สิเว้าอีหยังสู่ฟัง มื้อนี้สิมีอีหยังเว้าสู่ฟัง ตามแม่ผอ.เข้ามา <laughs> ดิ้นดัง ดัง ดัง <laughs> ดิ้นดัง ดัง ดัง ว่าแต่ผู้อื่นเป็นกุ้งถืกบักนาว เจ้าของคือจั่งหมาถืกน้ำฮ้อนนี่ <laughs> ดิ้นดัง ดัง ดัง <laughs> โอ้ย อยากหัว อยากหัว นี่ กินจั่งซี้ อยากกินหยัง อยากเฮ็ดหยัง ก็เฮ็ดโลดจ้า บ่มีปัญญาไปกินดอก ช็อกโกแลต 10 ดอลลาร์ <laughs> ปัญญาน่ะ มีเอาไว้เฮ็ดแนวดีๆ บ่ได้มีไว้ปัญญาอ่อนจ้า <laughs> อยากแดก เอ้ย อยากกินก็กินโลด เว้าผู้นั้นผู้นี้ ว่าออกมาดิ้น ปานกุ้งถืกบักนาว เจ้าของแฮ่งถืก เจ้าของแฮ่งดิ้นคัก เอาออกมา คลิปเสียงนะ ออกมา เอาออกมาเร็ว จ้า มาพี่น้อง ซุปหน่อไม้ส้มครับ แล้วก็ผัก ซื้ออยู่วิลลาน่ะ บ่มีปัญญาซื้อดอก ช็อกโกแลต 10 เหรียญ 10 ดอลลาร์ 20 ดอลลาร์ มีแต่คนปัญญาอ่อนนั่นล่ะ มีสมองไว้กั้นหู <laughs> เธอมันป่วยนะ เธอมันป่วยนะ เธอรู้ไหม <laughs> เธอมันป่วย เว้าอิหยังก็จะมาเป็นประเด็น เว้าอิหยังก็คิดว่าเขาจะเว้าใส่เจ้าของ <laughs> ยิ่งกว่าหมาถืกน้ำร้อนอีก โอ้ย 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 <laughs> เกิดหลงชาติเด้ บ่แม่นเธอติ กะหรี่หลงชาติ <laughs> โอ้ย อยากหัว อยากหัว คลิปเสียงออกมา บ่ได้ตื่นจักเม็ด บ่ได้ตื่นจักเม็ด เอาออกมา คลิปเสียงมาออกมา เอาออกมามื้อนี้เลย ถ่าอยู่ บ่ออกมาเป็นหมาเด้ ด่ามาเลยจ้า ด่ามาเลย เงินจะได้เข้าฉันเยอะๆ ด่ามาเลยจ้ะ ด่ามาเลย มัก ด่ามาอีก <laughs> เขาเรียกว่าคนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาดเนาะ เยี่ยม เยี่ยม ด่ามาหลายๆ จ้า จัดมาเลย คนจะได้ติดตามฉันเยอะๆ ยอดซับฉันจะได้เยอะๆ ยอดไลค์ฉันจะได้เยอะๆ เงินจะได้เข้าฉันเยอะๆ <laughs> มันสะใจ เบิ่งหลายๆ เด้อพี่น้อง เบิ่งหลายๆ เบิ่งเข้ามาหลายๆ <laughs> เรียกว่าคนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาดจ้า โอ้ เรื่องจะเฮ็ดบุญ บ่ได้มานบขอไผเด้อ เขาอยากเฮ็ดก็คือเขาอยากเฮ็ด ด้วยจิตศรัทธาของเขา บ่แม่นบางโต ผีสัมภเวสี ผีเปรต ผีเป้า พอฮู้ว่าเขาจะเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน ออกมาเรียกฮ้อง กรีดกราด โวยวาย ขอส่วนบุญส่วนกุศล <laughs> เดี๋ยวสิกรวดน้ำไปให้เด้อ ซื่อหยังล่ะ ให้เอ่ยซื่อนำบ่ หืม นี่ เดี๋ยวน้ำมันต์สิเสีย ไป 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 อีผีปอบ อีผีเป้า อีผีเปรต ไป ไป ไปไกลๆ โอ๊ย ไปไกลๆ ไปไกลๆ อ่ะ เดี๋ยวเสียน้ำมนต์สิใส่เด้อ สิใส่ซองนะ ไป ไป จิ้ว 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 <laughs> ซุมผีปอบ ซุมผีเป้า ซุมผีเปรต ซุมสัมภเวสีทั้งหลาย อย่ามาใกล้ อย่ามากายเด้อ จะไป ไป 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 <laughs> อยากกินหยังกะอ้าง อยากกินหยังกะอวด อยากเว้าหยังกะเว้า ซากไปอยู่เมืองไกลเนาะ เรื่องพาสปอร์ตคือกันเด้อ สมองน้อยๆ คือมึงน่ะ มันบ่รู้จักหยังดอก โลกเขายุค 2020 แล้ว โลกเขาอยู่ยุค 2020 แล้ว งอก เขามีการต่อพาสปอร์ตออนไลน์ บ่ต้องไปปั๊มนิ้ว บ่แม่นเฮ็ดพาสปอร์ตใหม่ โง่ อยู่เมืองไทยเขามีบริษัทรับเฮ็ด มึงเข้าใจบ่ เขามีบริษัทรับเฮ็ดพาสปอร์ตออนไลน์ ส่งเฮ็ดพาสปอร์ตไป เขาก็เตะคอนเน็กมาเลย โง่และอวดฉลาดนะมึงนี่ โง่และอวดฉลาดตลอด ข้อมูลจักแม่นบ่แม่นเอามาเว้าให้เขาหัวเราะ ปัญญาอ่อน โอ้ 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 ตำบักม่วงเหี่ยวๆ กับตำบักหุ่งเหี่ยวๆ มาอ้าง <laughs> โอ้ย สมองไว้กั้นหู ไป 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 นี่ ว่าผู้นั้นผู้นี้บูลลี่ ว่าผู้นั้นผู้นี้บูลลี่ มีแต่เจ้าของบูลลี่ผู้อื่น มีแต่เจ้าของเว้าให้ผู้อื่น แล้วก็มาว่าผู้อื่นเว้าให้เจ้าของ โอ้ย ประสาท สมองกลับ มันฝังอยู่ที่จิตใจเจ้าของ แล้วก็มาบอกให้ผู้อื่น อยากให้ผู้อื่นเป็นคือเจ้าของ คนแบบนี้เขาเรียกว่าจิตตก คนแบบนี้เขาเรียกว่า ป่วยทางจิต แซ่บ <laughs> มาพี่น้องมากินของแซ่บจ้า จะบอกแล้วต่อไปคืออะไร คลิปเสียงมีแล้วจ้ะ คลิปเสียง ผู้ใด รอฟังด้วยจ้ะ คลิปเสียงใครรอฟังนะ จะมีอะไรมาเปิดให้ฟังนะ จะเปิดของผู้นั้นผู้นี้ จะเปิดโปงผู้นั้นผู้นี้ พอเขาเปิดโปงเจ้าของก็รับบ่ได้ ก็ปานถืกหมาถืกน้ำฮ้อน ประสาท ไป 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 เบรกไอ้ คือกวนประสาทมึงอยู่สิล่ะ เฮ็ดหยังได้ เฮ็ดหยังกูได้ เอาเลยจ้า เล่นสงครามประสาทเหรอ เล่นมาก็เล่นกลับ <laughs> ไม่โกง ชอบ คนยิ่งชอบดูจ้ะ เขามาเบิ่งหลายๆ พี่น้อง เขาจะได้เงินหลายๆ เขาจะได้เงินหลายๆ ไปซื้อไวน์ ไปซื้อช็อกโกแลต อันละ 10 เหรียญที่มันมาซื้อมาอ้างอะนะ ปัญญาอ่อน คนมีปัญญาสั่น คนมีปัญญาอ่อน นี่ I happy. Thank you everything. Don't worry about that. See you next clip. Bye bye. <laughs> สะใจ เอาละครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ เอาละครับ ไปแล้วนะครับ ตามมาเบิ่งแม่ ผอ. จะเอาอิหยังมาให้เบิ่งต่อไป ถ้าเบิ่ง กดไลค์เข้ามา ยกโป้เข้ามา ยกโป้เข้ามา แม่ ผอ. สิเอาอิหยังให้เบิ่ง แล้วเจอกันพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณที่ติดตามและขอบคุณที่ฮักแพงน้องเอนะครับ กับแม่ ผอ. นะครับ เดี๋ยวแม่ ผอ. จะกระชากหน้ากากมาให้เบิ่งเอง จะเป็นจังไง ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง <laughs> อุ้ย ม่วน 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 สวัสดีครับ บ๊ายบาย